เฮ้ยปิงห้าสิบ
เดี๋ยวพี่หัดเชย โอ้ย โอ้ยโทษทีโทษทีโทษที ปิงห้าสิบเหรอโอ้โหก็ดีเลย เดี๋ยวนะ โหมดพาทรอล อ๋อไม่ใช่เป็นเอ้ย ศัตรูเอ้ย และจำนวนคนน้อยด้วย พี่อ้อมดีกว่า ตาย ไอ้ เกือบไป
อุ้ยเฮียกระสุนหมดกระสุนหมด
ไอ้ ตัวเดียว เออเอาตายเพราะอะไรเนี่ย โอ้โหตายเพราะระเบิดที่มันทิ้งเอาไว้แหม อย่างชอบเลย
โอ้ยโดน โดนตายระเบิดที่มันทิ้งเอาไว้อย่าง เลย
<laughs> ล้อล้อล้อพี่อะ
ไม่ไม่ผมก็โดนอันเดียวกับพี่
อ๋อโดนเหมือนกันนะ โอเค
นี่ สปายเพน
เฮ้ยศัตรู ไอ
ทำไมแต้มพี่พง้ษ์เยอะจังวะ
แต้มอะไร
แต้ม
พี่ฆ่าสี่ตัวติดต่อเนี่ย
ผมก็ฆ่าห้าตัวติดกัน
ไม่รู้ละ พี่ฆ่าตอนมันอยู่ในวงอะ ไอ้ตายเหอะไม่มีใครมายืนกับพี่เลย
Hello there.
ไอ้ กดเป้าไม่โดน
โอ้มันอยู่ข้างบนด้วยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันการนั้น เสียงคือแบบ อ๋อไม่ตาย
เอ้า เพื่อนแม่งก็อยู่ข้างหน้ากูแล้วมันยิงกูทำไม
เดี๋ยว
โอ้ยกูจัดผมอยู่ เอ้า
โอ้โอ้
ข้างหลัง
โอ้ มันยิงเข้าหัวพี่
ไม่ทำไมแต้มราคาอย่างนี้
เราไม่หยุดเลยไง โอ้ยไม่ตายจริงจังวะเนี่ย
เอาไอ้เหี้ย
อ่าเกือบตาย
ไม่ไม่ชินเลย บอกมาเล่น Assault Rifle โอ้โหทำกระสุนไม่หมดนะมึงนะฮะ เหี้ย
เอ้ยทำไมมันไม่ตายเออมันตายสิ ต้องหยุดแล้ว โอเค
เฮ้ย
อ๋อ
เว้ย ทำไมมันเงียบจัง <laughs> คนน้อยแล้วไม่เงียบแปลก
ใช่ฮะ อันนี้แบบธรรมดา แบบเดิมๆ
ๆเอา นี่มึงเก่งกันจังอะทีมกูก็โง่ชิบหาย
มันปาระเบิดดักเป็น โอเคตัวบนตาย ไป พี่ดูข้างล่างให้
เฮ้ยข้างหน้าพี่
อ่ะไม่เป็นไรโอ้ระเบิด เดี๋ยวพี่ขอวาง นี่ก่อนกระสุน เดี๋ยวเราอ้อมไปอีกฝั่งก็ได้ อ๋อโดนอีกคนหนึ่งยิง
เอาแล้วมันไม่ตายอ่ะ
มีระเบิด ปีนกำแพงไม่ขึ้นด้วย อ๋อ โอเค
โอ้ยเกือบไอ้สัส
อามหลบกัน
อ้า กูอยู่หลังผมก็หลบแล้วนะทำไมมันยิงโดนผมได้
อ๋อ มันยิงทะลุไปโดนอาร์มไหม
ยึดอยู่ยึดอยู่
ห้ามให้ศัตรูเด็ดขาดโอ้ โอ้ซ้อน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 
โอ้โหสไน
โหต้องออกซ้ายอย่างเดียว
ตายแล้ว
ไอ้ยิงแบบพีไฟแล้วไม่โดน
โอ้โดนระเบิดไป
No โอเค โหมันอีกไกลมันอยู่อีกไกลมันอยู่ฝั่งนู้นเพื่อน reload แล้ว มันอยู่ข้างบนนี่ว่า โอ้ยอ้าฝั่งซ้ายระวัง
ที่มาของคำว่า
ข้างบนโอเค
ที่มาของคำว่าเล่นกันอยู่สองคน
พี่สายไปดูข้างนอกแบบ โอ้ยระเบิด โอ้พี่พี่พี่โดนระเบิดไฟจะตายแป๊บนึง แหมตัวคิงสเลนี่
ร้องก็โอดอวลเลย
ใช่ได้ยินด้วย เดี๋ยวพี่ไปดูให้ โอเคมันอยู่สุดนู่น โอเคตายหนึ่งตายสอง
ตายตาย
โอเค เดี๋ยวพี่ไปดูข้างหน้าให้ ระวังโดนหลังก็พอ
ข้างหลังมา เพื่อนอยู่ข้างหลัง
อ๋อหลัง
โอ้ยสไนด์ไอ้เหี้ยมันเป็นเหลี่ยมด่านเก่งจัง
โอ
อ่าชิบหาย
้ มันเป็น marksman ให้ตายเหอะ โอ้ no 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 เอ้ยเรายังได้อยู่เรายังได้อยู่อ้าม โอ้โห
เฮ้ย
โอเคชนะเว้ยโอ้ทำไปได้ทำไปได้
เชี่ย
Yeah, ayy, young boy on the scene, got a blade in the blade. What you motherfuckers know about me? All these goddamn bands got a stash of the grain. Yeah, I really get it on three, ayy, yeah, make it flip.